โอเค ตอนนี้เราก็อัปเกรดไอ้แทงน้ำเราเรียบร้อยนะครับ โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ใน Lightyear Frontier กันใน part ที่สามนะครับ ก็ซึ่ง part นี้ผมได้อัปเกรดถังน้ำกัน เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะจุได้เพิ่มเติมหรือเปล่า ครับ นี้เราจะไปเคลียร์ไอ้ Yellow Frontier นะป่า สีเหลือง เดี๋ยวไปดูกันว่าตัวนั้นเราจะเคลียร์แล้วก็มีแร่อะไรเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ต้องเอามาอัปเกรดไอ้ด้านบนเราเออนี่ได้น้ำเพิ่มขึ้นนิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่า บางทีอะน้ำแถวๆนั้นไม่ค่อยจะมีนะมันหาที่ดูดไม่ได้ เราจะไปเคลียร์รู้สึกมันจะเป็นโซนเป็นโซนไปนะครับทำการอ่าเคลียร์พื้นที่แล้วก็เข้าไปแต่ละพื้นที่ไปครับ แปดสิบเปอร์ครับตอนแรกห้าสิบเปอร์ เอาละที่นี่จะมีอะไรมีรู้สึกจะมีแร่สองชนิดแล้วก็มีอะไรให้เราค้นหาอีก สี่อย่างแล้วเคลียร์ตรงไหนอะ เฮ้ย พื้นที่นี้น่าสำรวจรู้สึกจะมีโครงกระดูกด้วย ฟอสซิลฮะไดโนเสาร์ชัวร์ ใช่เลยโอ้โหเบลเลอร์เลย นี่ขนาดแบบ หุ่นเราแบบตัวใหญ่แล้วนะ โครงกระดูกนี้โคตรใหญ่เลย โอ้ยไอ้พวก หญ้านี่อีกละ ต้องดูดออกฮะ เฮ้ย โอ้ต้องอัพ ต้องอัพเกรด เอาละเท่าที่ผมกลับบ้านไปดูของนะครับรู้สึกว่ามันจะใช้สายไฟในการ อัปเกรดไอตัวเครื่องดูดเราแต่ประเด็นคือผมยังไม่รู้เลยว่ามันใช้แร่อะไรคือเราต้องหาทรัพยากรก่อนที่เราจะไปคาบอะไรแต่ผมก็ชอบไปฟอสซิลนี้แหละ <laughs> จิ้มเล่นได้ปะ อะไรอะ
Oh, yeah, the ruins. Yeah, there's a bunch of them littered around the planet.
เออเขาบอกว่าเป็นซากอะไรทำอะไรที่ถูกทิ้งร้างไว้ผมลืมแล้วกว่าไม่ทันขออภัยด้วย <laughs> เอาละมันต้องมีของอะไรในนี้ครับ สำรวจพื้นที่โอ้โหสิบเจ็ดที่เอ้ยไม่ใช่สิบสี่ที่ แล้วได้อะไรอะ ฮะ เฮ้ยมันคืออะไร อ้าวแล้วไม่ได้อะไรด้วย <laughs> เพื่ออะไรอะนี่ โอ้ทำลายนี่หรอ โอ้แล้วก็จะมีของครับ โอเคสำรวจพื้นที่นี้แล้วก็จะมีบอกว่าพื้นที่นี้มันมีอะไรในนี้ มันเดินเข้าจากฝั่งนู้นได้นี่ว่า ตรงไหนรู้สึกเห็นแวบๆโอเค จิบไม่โดนจิบ โอเคนี่ได้อะไรไม่รู้ครับ เอาละ เหลือกี่ชิ้นเพิ่งได้สามชิ้น ข้างนอกมีเปล่า โอเคไม่มีต้องเข้าสำรวจข้างในอย่างเดียวเฮ้ยข้างบนข้างบนตรงนี้เว้ย อ้าวตรงนี้ก็มี ติดเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวผมว่า เราน่าจะสำรวจเออง่ายกว่าใช่ แต่ประเด็นคือมันขุดได้เปล่า เนี่ยตรงเนี้ยเออต้องใช้เราลงไป เฮ้ยได้ขุดได้โอเค นี่ครับ เออ <laughs> เราสำรวจง่ายกว่าเยอะเลยไม่ต้องใช้หุ่น ใช้คนนี่แหละ โอ้เขาเรียกว่าเป็นสิทธิ์ เอ่อพวกของอะไรต่างๆนะครับแล้วเราก็จะรวบรวมประกอบแล้วก็มันจะได้เป็น ของทำอะไรนี่แหละนะ เดาๆเอานะฮะ เท่าที่เดาๆเอา ไปได้หรือเปล่า ขึ้นยาวๆเลย แต่ล่วงอ่ะ โอเคฝั่งนี้ โอ้โหถ้าล่วงนี่ ขึ้นใหม่นะขึ้นใหม่นะเอ้ย ได้อะไร ผมเจอฟอสซิลแมลงอ่ะ เฮ้ยเก็บได้นะ เออมันเก็บได้นะแต่ต้องใช้หุ่นเรา โอเคเดี๋ยวผมลากลงไปด้วยเลยแล้วกัน เฮ้ยระหว่างที่สำรวจก็เจอของดีเหมือนกัน <laughs> เขาอาจจะมาหาหินสีม่วงนะฮะ เออเดี๋ยวผมโยนไว้ข้างล่างเลยกลัวมันกลัวมันหายอ่ะโอเคเดี๋ยววางตรงนี้แหละ เดี๋ยวค่อยมาเอานะครับเป็นฟอสซิลแมลง น่าจะเอาไปทำอะไรได้ แหละ โอเคใกล้จะมืดจะค่ำแล้ว รีบไปหา มันเหลืออีกไม่กี่ชิ้น เฮ้ยมันเหลืออยู่ อีกหนึ่งชิ้นนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะหาจากไหน โอเค เหลืออีกหนึ่งชิ้นชิ้นสุดท้าย มาหลบตรงนี้นี่เองโอเคชิ้นส่วนประดิษฐ์ครบแล้วนะครับ เฮ้ยเราได้อะไรอะ storage เอ๊ะ คืออะไร ของใหม่ อ๋อเป็นรั้ว เป็นรั้วเหล็กนี่นา สรุป แค่เนี้ยโอ้โหเดินตามหา สมืดสักค่ำจนจะถึงเช้า แถวนี้มีฟอสซิลอย่างเยอะเลยครับ นี่อันนี้เป็นฟอสซิลปลา โอ้ เอาไปทำอะไร เอ้ยเออเก็บไปขายได้ ราคาโคตรดีครับสามร้อย เอาละเราจะเป็นนักสำรวจแล้วก็เอาของไปขายฮะมีพ่อค้าด้วย ใช่ ตอนเช้าเออพ่อค้าน่าจะมาหาเราแล้วเราก็ ทำการซื้อของจากพ่อค้า ฟอสซิลมันหาไม่ได้ง่ายๆนะ ใช่ใช่เฮ้ยเดี๋ยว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 เจอถ้ำ เอาละเดี๋ยวเวลานักสำรวจออกโลง ไปเดี๋ยว โอ้ไฟเบอร์เหมือนเดิมเปิดเปิดไฟได้เปิดไฟได้โอเค เฮ้ย ตกใจ <laughs> เฮ้ยนึกว่าแบบเจอ cutscene ปุ๊บแล้วแบบเออมีบอส
Wakey, wakey, partner. The weather's real nice.
อันนี้แร่ถ่าน
Let's get out there and seize the day.
ถ่านผมไม่ได้สนใจอ่ะ เจอเห็ดโอ้โหเห็ดใหญ่ครับเฮ้ย เจออะไรอ่ะ blue crystal เฮ้ย เอาละผมว่ามัน น่าจะเก็บไปทำอะไรได้นะ แต่ประเด็นคือผมไอ้นี่ไม่ได้นี่สิ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมันดูดพร้อมกันได้เยอะเลยดิ เฮ้ยผมจะเดินออกมาหลายรอบทำไมดิโอเค ฝากไว้นี่ก่อนครับงั้นก็ไปทุบแล้วก็ดูดมาทีเดียวเลยใช่ เอาถามด้วยหรือเปล่า ข้างในนี้ก็มีอีกอะ ฟอสซิลแมลงอีกแล้วครับ เอาละดูดมา เดี๋ยวนะ โอเคต้องทุบก่อน ลากมาลากมาแล้วก็มาวางรวมไว้นี่ก่อนแล้วก็ นี่ blue crystal ว่าตัวเนี้ยน่าจะเอาไป มันน่าจะปลดล็อกอะไรบางอย่างได้นะฮะ แล้วก็อันนี้ไว้ flower ไม่เอาดีกว่า เฮ้ย ข้างบนอะไรอีกอะ ทุบไม่ได้อะ <laughs> ทุบไม่ได้ริวเออข้างบนมีอะไรป่ะมีเห็ดเห็ดใหญ่อะ แต่ไม่น่าจะ เก็บได้หรือเปล่า โอเคเอาแค่นี้แหละไปเดี๋ยวฟอสซิลแมลงแล้วก็ blue crystal แค่นี้เราก็พอที่จะเอา <laughs> ดูก็หากันหมดเลยดิปิดไฟ สว่างเกินโอเคก็เก็บครับ เก็บเลย ได้อะไร เอ่อ control เฮ้ย ของใหม่อ๋อเป็นในส่วนของโซนเก็บของอีกแล้วนะฮะแต่มันต้องใช้สายไฟ เออ ผมลำบากกับสายไฟมากๆมาแล้วนะ สายไฟอ๋อ ได้บูบูคริสตัลมาก็นึกว่าจะอัปเกรดไอ้เครื่องที่มันทำสายไฟได้อะ แต่ไม่เลยฮะไปเลยเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะมีแร่อยู่นะแต่เราต้องปลดล็อกไอ้ที่นี่ก่อนก็คือต้องเคลียร์ นี่ครับ
This old thing caught your eye, huh?
ซากอารยธรรมซากโบราณอะ
It's an ancient megastructure.
อยู่แถวนี้แล้วก็
No way to tell what it was built for.
ไปครับได้เวลาเราสำรวจ
Maybe it's just a huge art installation.
ทั้งหมดมีเก้าชิ้น
Either way, it's no matter now.
โอ้ยขึ้น ยากด้วย
For all intents and purposes, it's just another mountain.
โอเคเราเดินสำรวจง่าย สุด ไม่รู้มันจะได้อะไรนะครับแต่ผมหวังว่าน่าจะได้เครื่องคราฟสายไฟนะ <laughs> หวังแบบนั้นนะ แล้วก็ประตูเข้าได้หรือเปล่า ไม่น่าจะได้ครับโอเค เราเดินหา ชิ้นส่วนมันก่อน เฮ้ยเจออะไรอะไข่กลายเป็นหินนะได้เป็นฟอสซิลหรือเปล่า เฮ้ยไข่กลายเป็น เฮ้ยผมว่าน่าจะขายได้ราคาโอเคเดี๋ยวไปนี่ก่อน เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเก็บไอ้ชิ้นส่วนเครื่องประดิษฐ์ก่อนอ้าวเจอฟอสซิลแมลงอีกแล้วครับ โอเค หลุดมาแล้วก็วางนี่ก่อน เดี๋ยวตอนออกไปค่อยเอาไป <laughs> เรามาเก็บไอ้ชิ้นส่วนนี้ด้วยไง เอาละ เหลืออีกสามชิ้น เอาละฮะเรียบร้อย เออได้ โต๊ะวางเหรอเป็นแท็บ เดี๋ยวนะเป็นโต๊ะวางหรือ ใช่อ่ะเป็นโต๊ะวาง โอเคตอนนี้รู้สึกผมจะมีพื้นที่ที่ผมจะสามารถเขียนได้แล้วนะครับก็คือพื้นที่ใหม่เป็น อยู่อ่าไกลกว่าพื้นที่เดิมครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมครับเอเดน โอ้โหแล้วบอกเลยว่า เคลียร์หมดนี่ เอาเรื่องอยู่นะครับ เอาล่ะพื้นที่นี้แหละผมว่าน่าจะมีแบบ เอออุปกรณ์ในค่าสายไฟนะครับโอ้โหแล้วผมเดินหาพื้นที่ที่เคลียร์อยู่เยอะเลย โอเคเรียบร้อยครับ เคลียร์เสร็จ
That's one more for the count.
โอ้โห
Great job.
รู้สึกว่าตรงเนี้ยเออจะเป็นพื้นที่ที่
I knew this planet had more beauty to uncover.
แบบเล็ก ที่สุดนะครับ เจอสิ่งประดิษฐ์อีก แล้ว
These things have not moved since I first arrived.
อืมอยู่ลึกกว่าเพื่อนเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย location เหรอ โอ้ยเก้าอี้อีกแล้วฮะ <laughs> เป็นเก้าอี้ เอาล่ะนี่ไงไอ้ตัวที่เราเพิ่งไปเคลียร์มาแล้วก็สึกจะปลดล็อกเรียบร้อยนะครับผมลืมไปว่ามันต้องไปนอนก่อน โอเคเพิ่มไม้ขีดหนึ่งแล้วฮะกับประตูอุ้ย นานๆทีฝนตกฮะ
Morning. Hope you had a good night's sleep.
อยู่มากี่วันวันนี้ฝนเพิ่งตก
Restoring that region yesterday felt great.
<laughs> เอาละไม่ต้อง เอ่อรดน้ำเฮ้ย
Maybe there are some more good to be done round here. Keep a lookout, will ya?
ยาพิษมาจากไหนวะ เนี่ย เฮ้ย เองอาจมาเกาะ แล้วก็เดี๋ยวเอ่อ ปลูกอันนี้ก่อน เบอร์รี่ โอเคครบจบครับ เฮ้ยนี่ไงฮะไอสิ่งที่เราตามหาไอตัวแครอทรู้สึกว่าจะเอาไป ทำอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับรู้สึกว่ามันจะเป็นอยู่นะฮะแล้วก็ ไอ้แร่ที่เราตามหา ตัวเนี้ยว่าน่าจะเป็นแร่ copper ใช่เตรียมตัวขุดครับ นี่ copper อือหือแร่ที่เราตามหาฮะเอาละปลดล็อก ของมาแล้วสายไฟด้วยแล้วก็ที่คาดสายไฟ จำได้ว่าข้างล่างก็น่าจะมีเอ้ยนี่ไงฮะ ไม่มีได้ไง ไปเก็บครับ เดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูหูเยอะเลย สี่ที่ครับ น่าจะครับสายไฟได้เยอะ ขุดโอเคแล้วก็ข้างบนรู้สึกจะเจอไข่นะครับ ไปไข่เป็นหิน เดี๋ยวเก็บแล้วก็ไปขายด้วย โอ้แล้ว <laughs> รู้สึกว่าตอนอยู่บนหุ่นยนต์กับลงมานี่แบบต่างกันเลยนะเหมือนเราแบบตัวเล็กลงอะ ปัก ยิงไปเลย ปิ้ว เฮ้ยเอ้า ตามจริงมันขึ้นตรงนี้ง่ายกว่า <laughs> โอ้ แล้วไปปีนสักไกลเลยปี้เออ ไม่รู้ฮะไม่รู้ <laughs> โอเค กลับครับแล้วน่าจะได้อ้าวแล้วไข่ไข่ผมอะ เฮ้ย ไข่หาย โอเคมันเข้าในเครื่องยนต์ละ โอเคเช้าวันใหม่สื่อฝน
Morning.
จะหยุดตกแล้วครับ
Hope you had a good night's sleep.
แล้วก็โอ้ โห
I can't stop admiring those nice decorations you built yesterday.
เบอร์ รี่ อย่างเยอะเลยโอเค เดี๋ยว มาทำไอ้
You've really got an eye for that kind of thing.
เครื่อง เอ่อ flower แล้วก็รู้สึกว่ามันจะ อืมเป็นเครื่องที่ ใช้ทำไอ้นี่หรือเปล่านะฮะ อ้าวเดี๋ยวขาดเฟรม <laughs> เฮ้ยอลูมิเนียมผมพอหรือเปล่าผมไม่ค่อยได้ฟาร์มด้วยดิ สี่ชิ้น โอเคเอ้า เดี๋ยว มันอัปเกรดในเครื่องนี้โอ้ โอ้สายไฟก็คือมันปลดล็อกในเครื่องนี้เลยครับ ไม่นะ ผมละหลงกลว่ามัน ไอ้นี่มันเครื่องเครื่องอะไรเหรอเครื่อง เครื่องดอกไม้เหรอ flower เครื่องทำดอกไม้เนี่ยนะ สรุปโอเคได้มาแล้วก็ต้องทำนะ เออ <laughs> โอ้เป็นเครื่องทำสี color อ่า ตอนนี้สายไฟเราก็มีใช้แล้วฮะ เอาล่ะประเด็นคือ เราจะต้องไปอัปเกรดในเครื่องดูดก่อนเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามัน ใช้เท่าไหร่ครับเครื่องดูด เครื่องดูดฝุ่นดูดน้ำดูดไรได้หมด อ่าแล้วก็เดี๋ยวต้องทำน้ำแครอทอีก เก้า copper ใช้ห้าโอ้โห copper ผมไม่เกี่ยงแต่ประเด็นคือแครอทผม ไม่มีนี่สิ <laughs> ยังไม่ได้ทำเลยนะครับเพิ่งเอามาปลูก เออปลูกไปเมื่อคืนแล้วก็แบบกลัวมันจะโตอ่ะเออนะฮะเดี๋ยวปล่อยไว้สักพักแล้วกันเดี๋ยวผมก็ทำ เอ่อสายไฟห้าอันโอเค คราฟเลยครับเออคราฟไว้เฉยๆปลดล็อกเรียบร้อย ก็ปลดล็อกอะไรวะเนี่ย เป็นโต๊ะ โต๊ะไหนวะ เฮ้ยมีเครื่องตรวจสภาพอากาศด้วยนะว่า วันข้างหน้าจะมีอะไร แต่คือผมอยากรู้แค่ว่า ฝนจะตกวันไหนเท่านั้นแหละ <laughs> เออผมบอกมาเลยว่าขี้เกียจรดน้ำต้นไม้มากนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อค้ามา พ่อค้าพ่อค้าโอเค เดี๋ยวถังสีผมได้ยังเนี่ย เอาได้แล้วแล้วอยู่ไหนอะ โอเคอยู่ในตัวครับ เฮ้ยรู้สึกจะมีขาอัศวินใหม่นะฮะ เออแล้ว ราคาเจ็ดร้อยด้วยนี่นี่คือลดราคาตอนแรกพันห้า คือเราเอาอะไรมาขายได้บ้าง มันน่าจะเออเดี๋ยวฟอสซิลเราล่ะ แล้วก็มีตัว Energy King เฮ้ยมันปลดล็อกเยอะแยะเลยครับ เออรู้สึกตัวนี้จะเป็น skin หรือเปล่าใช่ มันน่าจะเพิ่มอะไรไหม เฮ้ยแต่ถ้าได้ที่เท่เลยผมอยากได้มากเลย มีแขนด้วย King Arm โอเคเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อ นี่ดีกว่าชิ้นส่วนอัศวินนะครับเราจะเป็นอัศวินเพื่อกอบกู้ดาวดวงนี้เดี๋ยวไปเอาฟอสซิลไปขายก่อน
See you.
<laughs> หาชิ้นส่วนไปขายอันไหนที่มันขึ้นราคาเราจะขายครับ เฮ้ยนี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์โอเคถือว่าขึ้นอันนี้ราคาลดไม่เอา หินก็พอได้อะอันนี้ลดไม่เอาครับไม่ขาย โอเครู้สึกจะได้ไข่กับเอ่อฟอสซิลปลา <laughs> ที่สามารถขายได้นะฮะแล้วก็ ไอตัวน้ำยาบลูเบอร์รี่อ่ะเออเบอร์รี่ใช่ เราน่าจะ ทำขายได้แต่ประเด็นคือตัวนี้เก็บไปใช้ก่อนแล้วกัน
Hola. See anything you like?
ของที่จะขายครับนี่ คือบอกเลยว่าราคาพุ่งสูงมาก ขายไปครับ
Well, I can't not buy it, can I? One trash is,
เฮ้ยเรามีตังค์แล้ว เก้าร้อย
you know the life.
ซื้อขาเลยแล้วกัน แต่ว่าไอ้ตัวเครื่องยนต์มันเฮ้ยเมื่อกี้ผมเข้ามาดูพันห้านะ แต่ทำไมคุณขึ้นราคาเร็วจัง โอเคเดี๋ยวซื้อขาไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมารอบหน้าเดี๋ยวผมจะซื้อไอ้ตัว แขนนะครับอันนี้อ่ะขาข้างเดียวเหรอ
Sold.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะได้ขาข้างเดียวโอ้ได้ทั้งสองเลยครับโอเค
Bye now.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มันซื้อนี่คือเราใส่ได้เลยหรือยังไง เดี๋ยวผมลงก่อน ลงก่อนลงก่อน <laughs> มันเปลี่ยนให้เลยหรือเปล่า เราถอดได้นะแต่ประเด็นคือขาผมไปไหนอะ ในคลังเหรอในคลังไม่มีนะ ขาถอดได้แต่ประเด็นคือ อ้าวใส่คืนโอเคใส่คืนได้ครับ เดี๋ยวนะแล้ว นี่ที่อัปเกรด โอ้นี่ไงครับนี่มันอยู่ในชิ้นส่วนนี้เลย อยู่ในที่อัปเกรดเหมือนกันแต่อยู่ในฝั่งหนึ่งครับ เอาราคากับเขียนเอาแล้วจะ โอ้กดออกมาได้เลยครับ แล้วก็เรา ไม่ได้หรอ <laughs> คือเราต้องถอดออกก่อน โอเค ถอดออกมา ถอดออกมา แล้วก็ จะเอา แม่ค้าไปเร็วจัง <laughs> โอเค แล้วก็เก็บคืนนะครับ เอาเก็บ เก็บไม่ได้ in world เอาเดี๋ยวเราต้องใส่นี่ก่อน เอ้ย ขาอัศวิน แต่มันไม่ครบอะไม่ครบเครื่อง โอเค ครบจบครับ แล้วก็ วางนี้ก่อน ประเด็นคือผมจะเก็บยังไงนี่แหละ เฮ้ย แต่มันก็เท่เหมือนกันนะ แบบข้างบนสีแดงข้างล่างสีขาวอะ ชิปแล้ว เก็บขาคืนยังไงวะเนี่ย <laughs> เออ แล้วเก็บเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหุ่นออกก่อนหรือเปล่า ใช่ใช่ใช่ โอเค หุ่นออกก่อน หุ่นออกก่อน <laughs> อ๋อ ถ้าเอาหุ่นออกปุ๊บก็คือมัน จะเข้าไปอยู่ในคลังเองเลย อ่าโอเค นี่ครับ เข้ามาอยู่ในคลัง เรียบร้อยครับ ไปขาใหม่ รู้สึกว่ามันจะเดินเร็วขึ้นหรือเปล่า หรือผมคิดไปเองวะ <laughs> โอเค เข้า สู่เช้าที่สิบแปดนะครับ
Good morning, sleepyhead.
เราอยู่มานานละเกือบหนึ่งเดือน
Those new mech parts made a world of difference.
เขาให้แล้วก็
The best looking ride in the frontier for sure.
แครอท รถผมมันจะโตตอนไหน น่าใช้เวลาโต น่าจะประมาณสองวันนะครับ กับการโตของมัน เดี๋ยวโอเค ก็สำหรับใน part นี้นะครับ เดี๋ยวผมคงต้องขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ หรือเปล่า เดี๋ยวนะ อะไรไอตัวมลพิษมาอีกแล้ว เอ้ยดิ เอ้ยอันนี้ต้องใช้น้ำใช้น้ำเฮ้ย อย่าเพิ่งกวนพี่อย่าเพิ่งกวนจริงจริง ผักจ่าเลยยายาย นี่ ปิ้ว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 นี่พวกกลางแปลงเออ โอ้โอเคเออโอเคครับเคลียร์เสร็จ โอเคงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันเลยละกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมมาถึงอย่างท้ายคลิปครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ